พี่น้องครับผมดีเจโจ้พาเพลินมาครับผม เรียกว่ามาย้อนยุคกุศลเพิ่นว่า อันนี้เบิ่งดีๆครับพี่น้องฟังไปครับ อันนี้ก็คือ อ่าดอก ดอก ดอกมะเขือครับผม ครับ อันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าโอ้สรรพคุณทางด้าน ถ่ายพยาธิครับขี้กระถือกสุดยอดเลยครับ ผมแน่นอนล่ะครับกะทิเกลือแล้วก็ตำมะเขือครับ ผมสำในสำนึงนี่โอ้ยาไทยของโบราณโบราณเพิ่นว่าจังซั่นล่ะครับพี่น้องฟังไป ครับก็เลยมาเห็นครับผม สำในสำนึง ต้นสองต้นคู่กันครับพี่น้องปองไปนี่ ต้นมะเขือครับผม ต้นมะเขือป้าเฮาเบิ่งหมากหมากกะกากซากกากซากพี่น้องปองไปพูดนะครับผมหมาก ครับ มะเขือไหมครับ เขาบ่ขึ้นครับขึ้นแน่แท้ ครับมะเขือพี่น้องครับผม โอ้ ครับ มะเขือขึ้นได้ขึ้นดีพี่น้องเอ้ยดกกากสากอยู่เด้อ อันว่าดกลายปานใดเถอะ ว่าเบิ่งครับ ว่าความดกของมะเขือ ครับมะเขือ มะเขือมะเขือครับผม เขือหมาก เขือ มะเขือพี่น้องครับผมมะเขือ ครับผม ดกครับ ลูกล้นเราก็มี อ่า มะเขือพี่น้องครับผม มีบะโกกับมะเขือครับต้นบะโกนี่สีดำก็นี่ครับผมพี่น้องปอไปเพราะว่าอย่างที่ต้นบะโกนี่เขาเจ้าเป็นไม้ประดับ อย่างหนึ่งหน่วยก็มีครับต้นบะโก ลูกเขาสิใหญ่ อ่าใหญ่เหลือง คือจังอยู่บ้าน พี่ชาย กับป้าอยู่โนนสังพี่น้องปอ ครับมะเขือ ต้นมะเขือครับผม สมุนไพรเป็นยาขับถ่ายพยาธิ พยาธิตัวตืดพยาธิปากคอ สำในสำนึงนี่ ตัวที่ออกดีคือตัวตืด พี่น้องป้องไปไปร้านขายยาแล้วก็ระบุบอกให้ชัดนะครับเด้อว่า ว่าขอ ยาฆ่าพยาธิได้ว่าจั่งซี้ฆ่า ถ้าเกิดฆ่าคือคอระฆังนะครับคอระฆังมาสระอามาเอกฆ่านะครับถ้าเกิดทออายอถ่ายก็จะถ่ายพวกตัวตืดเส้นด้ายปากคอแล้วก็ ไส้เดือนหมู่นั่นแหละครับผมแต่ว่าตัวตืดนี่ บอกระบุเลยว่ายาฆ่าตัวตืดตัวตืดนี่มันมันสิแย่งอาหารอยู่ในกระเพาะที่เรากำลังย่อยน้ำย่อยตัวนั้นแหละครับตัวตืดตัวบักตืดมันเกาะลำไส้เกาะกระเพาะอยู่มันดูดกินไปเบิดเลยครับสารอาหารให้เหลือแต่กาก ทำให้เฮ็ดให้ท้องผูหนึ่งตามมาแล้วก็ตามมาที่ชัดเจนก็คือเป็น มะเร็งในลำไส้แล้วก็มะเร็งในกระเพาะนี่นะครับตัวตัวการ เพียงแต่ว่ามันหลายคือตัวการที่เฮ็ดให้เป็นมะเร็งถ้าเกิดหน่อยมันก็สิเป็น อ่าเขาเรียกว่าช่วยย่อยสลายนะครับพวกกากอาหารให้ได้อยู่ได้ดีเป็นย่ำดีก็ดี ย่ำบ่ดีก็คือว่าล่ะครับมันก็สิเป็นให้ท้องผู พี่น้องฟังไป ว่ายา ครับ ก็มีเกลือครับกะทิ แน่นอนครับกะทิสดหรือว่า เรียกว่าตั้งไฟสักหน่อยก็ได้ครับกะทิ พร้อมกับเกลือตีใส่กันแล้วก็ยังตำบักโกโอ้ตำบักเกลือครับผม ตำบักเกลือใส่เลยพี่น้องครับแน่นอนที่ทายอย่างดีเลยครับ เออ ลูกเกลือครับผม ประหยัด ว่าตัวตืดเส้นด้ายปากคอนะครับ สมุนไพรทางบ้านมาบอกมากล่าวกันนะครับพี่น้องปองปายครับเกลือเด้อกะทิเกลือครับตำขัวใส่กันแน่นอนครับผมถ่ายพยาธิได้ดีฉมังเลยล่ะครับผม ครับ ลาไปก่อนครับผมโดยคลิปนี้บอกต่อๆกันนะครับเด้อ ครับ ได้อะไรสิบ่ฝากว่าบอกว่ากล่าวกันนะครับ กดไลค์กดติดตามแชร์บอกกันนะครับเด้อครับโจ้พาเพลินตอบ ทุกคอมเมนต์นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ